วาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง ห่วงน้ำที่เต็มย่อมยังสมุทร
คร
ให้บริบูรณ์ได้ฉันใด เอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกปปติธรรม
ที่ทานอุทิศให้
แล้วในโลกนี้ย่อมสำเร็จประโยชน์แก่ผู้ที่ละนี้ไปแล้วได้ฉันนั้นอิจฉิตังปัตถิตังตุมหังขอ
จิตผล
ที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้วคิปะ
เม
วัสมิจตุ จงสำเร็จโดยฉับพลัน สัพเพปุเรนตุสังกปา ขอ
ความ
ดำริทั้งปวงจงเต็มที่ จันโทปนรโสยถา เหมือน
พระจันทร์ในวันเพ็ญ
มณีโชติราโสยถาเหมือน
แก้ว
มณีอันสว่างไสวควรยินดี สัพพิติโยวิวัชชันตุ ความจันไรทั้งปวงจงบำราศไป สัพพโรโควินาศตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหายมาเตภวะตวันตรายโย อันตราย แก่ท่านสุขีทีกายุโกภวะ ท่านจงเป็นผู้มีความ มีอายุยืนอภิวาทนาสิลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังพรสี่ประการ
คืออายุวัน
นาสุขาภละ ย่อมเจริญแก่บุคคล
ผู้มี
ปกติไหว้กราบมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นมิตรกาเลททันติสปัญญาวัฏัญโยวิตมัทรา ผู้มีปัญญารอบรู้และปราศจากความตนีกาเลนะทินังอริเยสุสุภูเตสุตาทิสุวิปัสสนมนา ย่อม
ถวาย
ทานตามกาลสมัย ในพระ
อริย
เจ้าทั้งหลายผู้ประพฤติตรงคงที่ ตัสสะวิปุลาโหติทักขินา เมื่อ
มีใจ
เลื่อมใสศรัทธาแล้วทักษิณาทานย่อมมีผลอันไพบูลย์ เยจัตตะอนุโมทันติเวยาวัจจังกโรติวา ชนทั้งหลายเหล่าใด ร่วม
อนุโมทนา
หรือช่วยกระทำการขวนขวายในทานนี้ นาค ทักขิณาโอนาทักษิณาทานันมิได้พ้องด้วยเหตุแห่งอนุโมทนานั้นเลยเตติปุญญาสภาคิโน แม้ตนผู้ อนุโมทนาก็มีส่วนแห่งบุญด้วยตาสัพพเท ปริมา โตยัตถทินังมหาพลังเพราะฉะนั้นเมื่อ
บุคคล
ไม่มีจิตท้อถอยในทานทานนั้นย่อมมีผลมากปุญญานิปะโลกัสมิงปฏิทาหุนติปานินันติ บุญที่ทำแล้วย่อม
เป็นที่พึ่ง
ของสัตว์ทั้งหลายในการข้างหน้าได้แล อัคโตเอปสันนานังอัคคังธัมมังวิชานตังเมื่อคนรู้จักธรรมอันเลิศเลื่อมใสแล้วในความเป็นของเลิศอาเค เทปสันนานังเมื่อบุคคลเลื่อมใสแล้วใน พระเจ้าผู้เลิศทักขิเนยอนุตตเร ซึ่งเป็นทักขิเนยะ อย่างเยี่ยมยอดอาเคธัมเมปสันนานังวิราคูปัสเมสุเข เลื่อมใสแล้วในธรรมอันเลิศซึ่งเป็นธรรมอันปราศจากราคะและสงบระงับเป็นสุขสักเกสังเคปสันนานังเลื่อมใสแล้วใน สงฆ์ผู้เลิศปุญญาเขเต อนุตตเร ซึ่งเป็นปุญญาเขตอย่างยอดอัคคสมิงทานังทัตตังถวายทานท่านผู้เลิศอัคคังปุญญังปวัตติ บุญที่เลิศย่อมเจริญอัคคังอายุจวันโนจา อายุวันนาที่เลิศยาโสกิติสุขังพลังและยศเกียรติคุณสุขภละที่เลิศย่อมเจริญ อาคาสทากาเมธา อาคธรรมสมาหิโต ผู้มีปัญญาตั้งมั่นใน ธรรมอันเลิศแล้วให้ทานแก่ท่านผู้เป็นบุญญาเขตอันเลิศเทวะ ตัวมนุสโสวาจะไปเกิดเป็นเทพพยดาหรือมนุษย์ก็ตาม อาคัปปโตปโมทติติย่อมเป็นผู้ถึงความเป็นเลิศบันเทิงอยู่ ดังนี้ภวตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคล
จงมีแก่ท่าน
ลาคันตุสัพพเทวตา ขอเหล่าเทวดาทั้ง จงรักษาท่านสัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าสัพพ มานุภาเวนะด้วยอานุภาพ พระธรรมสัพพสังฆานุภาเวนะ
ด้วยอา
นุภาพแห่งพระสงฆ์สัพ โสถีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ
สาธุ
ครับ พระพร้อมกันนะครับเด้อ อะระหังสัมมา